อ่าสวัสดีครับและนี่ก็เป็นทริปเที่ยวภาคอีสานช่วงวันหยุดของผมกับแฟน และด้วยความที่ผมเป็นคนอีสานเนี่ยผมขอพากย์ทริปนี้เป็นภาษาอีสานแล้วกันนะ อ่าสวัสดีครับ คันพูดถึงภาคอีสานเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงอากาศร้อนความแห้งแล้งแล้วก็ลาบขมแม่นบ่ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอีสานมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าที่ทุกคนคิดทริปนี้ก็เลยกลายเป็นทริป อ่าในการท่องเที่ยวภาคอีสานแบบโรดทริปเก็บอุทยานแห่งชาติในภาคอีสานให้ได้หลายที่สุด เพื่อนๆรู้ป่ะครับว่าในภาคอีสานบ้านเฮาเนี่ยมีอุทยานแห่งชาติที่กระจายตัวกันอยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยรวมๆกันแล้วยี่สิบกว่าแห่งเลยทีเดียว ทริปนี้ก็เลยกลายเป็นทริปการเดินทางเพื่อเก็บตาประทับอุทยานแห่งชาติ ในภาคอีสานของผม โดยผมสิเริ่มจากอีสานตอนบนแล้วก็ไล่ลงไปทางอีสานตอนล่าง ทริปนี้ผมใส่มอเตอร์ไซค์ ซี ที หนึ่งสองห้า ครับ ความเร็วสูงสุดได้แค่ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปเบิ่งครับว่าผมกับแฟนสิเจอหยังกันมาบ้าง อีสานที่คนบอกว่ามันแล้งเนี่ย มันสิแล้งสมคำล่ำลือหรือเปล่า อากาศสิร้อนสมกับคนที่บอกว่าอีสานมันแล้งหรือเปล่า มาเบิ่งกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทแถวแถวสระบุรีครับ ก่อนเข้าสระบุรีมาเติมน้ำมันรอบแรก โดยที่คืนนี้ไม่น่าจะไปถึงไอ้เนี่ยนะ ไม่น่าจะไปถึง หนองบัวลำพูน่าจะไปนอนกันที่ อ่าชัยภูมิ แถวอุทยานแห่งชาติภูแลงคาไม่รู้เสียงเข้าไปหรือเปล่านะ ตอนนี้โยนที่กำลังจะเข้าชัยภูมิ แล้วเจอฝนแล้วไม่เอาเสื้อกันฝนมา เปียกไปสิ รอให้หยุดก่อนค่อยไป
ครับผมเปิดทริปมื้อแรกเราก็ผิดแผนกันก่อนเลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยแผนของเราก็คือออกจากบ้านตีสาม แต่ว่าถึงเวลาออกจริงเนี่ยเราออกจากบ้านสิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมง เป้าหมายแรกของเราก็คือจังหวัดหนองบัวลำภู ทีเนี้ยเราก็ไปบ่ถึงแหละ ไปได้ไกลสุดก็แค่อ่าชัยภูมิ เพราะว่ารถเราก็แล่นได้แบบช้าๆ คืนแรกเราก็เลยตัดสินใจไปนอนที่อุทยานแห่งชาติภูแลงคาก่อนครับ
นี่คือสภาพของเหลืองที่ลุยมา น่าจะสามร้อยกว่าโล จากปทุม เละแล้ววันแรกยังไม่ทันเริ่มเลย
ในความโชคร้ายเราก็ยังมีความโชคดีครับ เพราะว่า อุทยานแห่งชาติภูแลงคาตอนแรกเนี่ยแทบสิบ่ได้อยู่ในแผนผมเลย เพราะว่าผมแค่สิแวะมาเก็บตาประทับที่น้ำตกตาดโตนที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ไปต่อ แต่ความที่เราออกมาช้าเนี่ยเฮ็ดให้เราได้มานอนที่ที่อุทยานแห่งชาติภูแลงคา ซึ่งตอนที่ผมไปนอนเนี่ยมันเป็นเดือนพฤษภาคมบ่ครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าอากาศต้องร้อนแน่นอน แต่ไปจริงๆแล้วเนี่ยอากาศเย็นมากครับ ยามกลางคืนนี่หนาวเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติ อ่า อุทยานอะไรนะหนู ภูแลงคา ใช่ไหม ภูแลนคา ก็คือเรามากางเต็นท์ตรง ตรงจุดที่เขาเรียกว่าผาหัวนาค อ่า มาอีสานคิดว่าจะร้อนจริงๆ ไม่ ไม่ค่อยร้อนนะครับ คืออากาศตรงจุดกางเต็นท์คือเย็นเลย ตอนนี้ ผมมา เดินตรงจุดชมวิวผาหัวนาค คนไม่มี วันนี้เปิดวันแรกด้วยความ โชคดีก็คือ เรามาในวันที่ อุทยานแห่งชาติเพิ่งกลับมาเปิดเป็นวันแรก โอ้ เนี่ย แล้วก็อีกอย่างก็คือเรามา มาช้าเข้าไปดูน้ำตก ตาดโตนไม่ทัน เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้าไม่ได้ แต่จริงๆตรงนั้นก็มีจุดกางเต็นท์ที่กางได้นะ เออ เดินแค่นี้ก็เหนื่อยละ โอ้ เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะ แต่พระอาทิตย์ตกไปแล้วแหละ ดูแสงตอนเย็น โอ้สวยมาก เฮ้ยพระอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเราเลย อุ้ยโชคดีจัง แต่ว่าแสงน้อยๆแล้วแหละ ดูดูพระอาทิตย์กำลังจะตก ตรงนี้ดูเล็กไปเลยอะ โอ้ อาหารเย็นมื้อนี้ของผมนะครับ ข้าวกะเพราซื้อเซเว่นมาง่ายสุด สำหรับคนที่มาแคมป์ อาจจะไม่เข้าใจแต่เราต้องมูฟเร็วเก็บเร็ว ก็คือจะไม่เตรียมพวกแบบ อุปกรณ์ทำอาหารมาเลยอะเพราะว่า มันต้องเก็บต้องล้าง นี้น่าจะเร็วที่สุด โอ้บรรยากาศ ผาหัวนาคดีจริงนะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา คือ มันไม่ได้อยู่ในแผนของทริปนี้เลยอ่ะ ก็คือประเด็นก็คือเราออกสายเราไปไม่ถึงหนองบัวลำพู เราก็เลยต้องมานอนที่นี่ก่อน โอเค
อยากมีโดรนส่วนตัว
ตอนนี้เราอยู่กันที่มอหินขาวนะครับ ตอนเช้า ระยะ ตอนนี้น่าจะสักเจ็ดโมงกว่าๆยังไม่ทันแปดโมง จริงๆแผนวันนี้ของเราก็คือไปที่ชัยภูมิ มาเข้าเฟรมสิ เรามากันสองคน ก็คือแผนเราก็คือจะไปชัย เอ้ยไม่ใช่ชัยภูมิ แผนเราจะไปที่จังหวัดหนองบัวลำพู แต่ทีนี้ด้วยเวลาของทริปอะผมดูแล้วไม่น่าทัน เพราะเมื่อวานเราออกกันมาช้า เราออกกันมาสิบโมงกว่าแล้ว ทั้งที่จริงๆเราจะออกตีสาม แผนเมื่อวานเราตั้งใจจะไปนอนที่หนองบัวแต่ ไปไม่ถึง เราก็เลยมานอนที่ อุทยานแห่งชาติ อ่า ภูแลนคา โอ้จำไม่ค่อยได้ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ซึ่ง ไม่ได้อยู่ในแผนก็คือแผนจริงๆก็คือแวะเล่นน้ำตกตาดโตนแล้วก็ไปต่อ แต่ด้วยความที่เรามาถึงเย็นก็เลยมานอนที่นี่ ทีเนี้ยจริงๆเรามาอีสานหน้าแล้งเราคิดว่าเราต้องเจออากาศร้อนแน่นอนแต่ว่า เมื่อคืนอากาศดีมากเย็น น่าจะสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศาแล้วก็มีลม ตรงจุดกลางเต็นท์ผาหัวนาคนะ แล้วแผนต่อไปเราก็จะ ไปปั๊มตาอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้ปั๊ม แล้วก็ ไปต่อกันที่น้ำพองขอนแก่น แล้วก็ภูเก้าภูคำเสร็จปุ๊บก็ ข้ามไปทางสกลนครถ้าไปทันนะ ลองดูกัน เขากั้นให้เข้าได้เขาไม่ให้รถเข้ามา เป็นหินตั้งๆก่อนๆนี่มันสโตนเฮนจ์เมืองไทยชัดๆสามก้อน อืมหนึ่งพูดอีกอย่างก็คือ ด้วยความที่ทริปนี้เรามากับ ซี ที อะความเร็วในการเดินทางเราอยู่สูงสุดประมาณ เก้าสิบไปร้อย คือถ้า ถ้าจะเอาความเร็วมาตรฐานจริงๆผมว่าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เพราะว่าต้องต้องมีแบบ มีขับขับผ่อนผ่อนด้วยแต่มันก็มาถึงนะ แต่จังหวะดันเนินขึ้นเขาก็จะเหนื่อยหน่อย ใช้น้ำมันไปแล้วสองถังมั้ง สองหรือสามถังนี่แหละประมาณนั้น ไปลุยกันต่อ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่น้ำตกตาดโตนนะครับ โอ้ สภาพหน้าเป็นไงบ้าง มาแบบเช้าสุดๆนี่ยังเจ็ดโมงสี่สิบห้า ห้าร้อยเมตรถึง
ไม่ถ่ายให้เห็นป้ายหน่อยละถ่ายแต่หน้าตัวเอง
ถ่ายไปแล้ว ดูทางลงอันนี้คือ ทางลงฝั่งลานกลางเต็นท์นะผมไม่ได้เข้าไปฝั่ง
ทางลงฝั่งลานกางเต็นท์ในระยะทาง ห้าสิบ เมตร
ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นไงลองไปดูก่อน ถึงแล้วนี่คือน้ำตกตาดโตน โอ้ แสงกำลังสวยเลย โอ้ น้ำตกแล้วก็มาลงตรงนี้ สวยอยู่นะ แต่ตรงนี้ย้อนแสงนิดนึง โอ้ น้ำตกตาดโตน แต่เรามากันตอนเช้าไม่มีคนเลย
นี่อยู่ตรงนี้หน่อย เขาไม่ได้มา
นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกตาดโตน จะโดดแล้วนะ
หลังจากที่ตอนเช้าเราแวะเข้าไปเบิ่งน้ำตกตาดโตน พอสายสายเราก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอน้ำพองขอนแก่น
พอแล้ว
เพื่อไปเก็บอุทยานแห่งชาติน้ำพอง แล้วก็ภูเก้าภูคำ ซึ่งเป็น อ่า เส้นทางเดียวกัน
ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนสักที่อ่ะของใต้เขื่อนอุบลรัตน์เลยอุทยานแห่งชาติน้ำพองลงมา วิวสวยมาก เป็นเหมือนทุ่งหญ้าไปนู่น ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติ ภูผาเหล็กครับ ตอนแล้วเราจะต่อกันที่ภูพาน อีกเจ็ดสิบโล ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมง ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงมืดหรือเปล่า สู้ชีวิตสุดๆ ไอ้รถก็วิ่งช้าๆ แต่ก็ยังไปได้ ทางขึ้นชันอยู่นะภูผาเหล็กอะถ้าใครจะมา ไป ไปกันต่อ
อ่า หลังจากที่ผมเก็บอุทยานแห่งชาติ อ่า น้ำพอง และภูเก้าภูคำ แล้วผมก็ข้ามมาทางสกล มาเก็บ อ่า ภูผาเหล็ก แล้วก็ภูพาน พอถึงมาถึงอุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ย มัน มันเป็นช่วงเย็นเย็นแล้วครับ สินอนสิหยังก็ลำบาก ผมก็เลยตัดสินใจขี่เข้าไปนอนในตัวเมืองสกลนคร อ่า สำหรับภารกิจมื้อที่สองของเราก็มีประมาณนี้ครับ เราแล่นรถกันเกือบสี่ร้อยกว่าโล โดยผมขี่จากชัยภูมิไปขอนแก่น แล้วก็วนเข้าสกลนคร อ่า เก็บอุทยานไปได้หลายหม้องครับ แล้วก็คืนนี้ผมก็สินอนที่สกลนคร ทริปนี้ผมก็ ตั้งใจตัดไว้เบิ่งเองนั่นแหละครับหลักๆ เก็บไว้เป็นความทรงจำ คันไผหลงเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณขอบใจ ฝากติดตาม อี พี หน้าผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ